เครื่องนี้จบที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บวกลบนะครับ ช่วงนั้นเวลานั้นของราคาแพงราคาถูกก็เราปรับตามสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศอยู่แล้วนะครับ เคสตัวนี้คือ LIANLI A สาม สีดำ เอ สาม เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองสีครับ เป็นดำกับขาว และณวันนี้ที่มีขายที่เราทำคลิปกันเนี่ย ไอตัวที่เป็นฝาข้างกระจก tempered glass ที่ขายแยกยังไม่มีเข้ามาขายนะครับ เพราะฉะนั้นดูแบบ mesh แบบรุ่นที่ขายปกติณวันนี้กันก่อน ตัวเคสราคาถูกมาก ถูกจริง สองพัน แค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ได้อะไรบ้าง อ่ะ ผมเปิดฝาให้ดู วิธีเปิดง่ายๆเลย ดันข้างหลัง ตึ้ง แล้วยกออก ซี พี ยู เป็น ไอ เจ็ด ครับ Gen สิบสาม สิบสาม เจ็ดร้อย ไม่ K ไม่ F ใดๆทั้งสิ้น บอร์ดเป็น ASUS TUF B เจ็ดหกศูนย์ M Plus Wi-Fi เวอร์ชันสอง ตัวนี้นะครับ เมนบอร์ดนะครับ มันจะมีทั้งหมดเนี่ย สองเวอร์ชัน แล้วก็จะมีทั้งหมดที่เป็นแบบ Wi-Fi กับไม่ Wi-Fi ตัวไม่ Wi-Fi ราคาจะประมาณสัก สี่พัน ปลาย ห้าพัน ตัว Wi-Fi จะสักประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย โดยประมาณ บวกลบนะครับ อันนี้ผมพูดราคาไกด์คร่าวๆให้ผมจำได้ไม่หมดหรอก ตัวแรมเป็น ADATA XPG Lancer Blade ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับสำหรับแรม แต่แรมเป็นบัส หกพัน สามสิบสอง กิก สิบหกคูณสอง ส่วน เอส เอส ดี มันมองไม่เห็นนะครับ มันคือ Corsair เอ็ม พี หกร้อย Elite หนึ่ง T เอ็ม พี หกร้อย Elite สปีดดี ราคาดี ราคาดียังไง สามพัน ต้น ไม่เกิน สามพัน กลาง ประมาณนี้นะครับ มันจะมองไม่เห็นหรอก เพราะว่ามันถูกใส่อยู่ใน เอ็ม ดอท ทู slot ที่มี heatsink บัง และการ์ดจอมันบังไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเปลี่ยน เอส เอส ดี มาเซอร์วง service อะไร ปรับแต่งอะไรนะครับ แก้ไขอะไร คุณต้องถอดการ์ดจอก่อน การ์ดจอตัวนี้คือ ASUS ProArt สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ครับ สังเกตให้ดีครับ ระยะชิดของหลังการ์ดจอนะครับ เห็นไหมฮะ หลัง backplate กับขอบ heatsink ด้านล่าง มันแทบจะชนกันแล้ว มันแทบจะชิดสนิทกันเลย แต่มันไม่ได้งัดกัน ผมจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย มันห่างกันประมาณมิลนึง ก่อนหน้านี้เนี่ย สเปคจริงๆของ heatsink ตัวนี้ในเครื่องนี้นะครับ มันจะเป็น sink อีกรุ่นหนึ่ง จะเป็น sink ลมที่ใหญ่กว่านี้ มันจะมีขอบที่กว้างกว่านี้ ทำให้ใส่การ์ดจอไม่ได้นะครับ เราแก้หน้างานโดยวิธีการที่ว่าเปลี่ยนรุ่น heatsink ให้มันระยะมันบีบลงมานิดนึง ให้มันแคบกว่าเดิม เพื่อที่จะได้ใส่การ์ดจอได้ อันนี้เป็นปัญหาหน้างานที่เราก็ไม่รู้ตั้งแต่แรก อันนี้ว่าตามตรงเลย พอเห็นหน้างานปุ๊บ เฮ้ย การ์ดจอใส่ไม่ได้ว่ะ หา sink ที่มันรุ่นที่มันแคบลงกว่าเดิม แต่ยังใหญ่อยู่ แต่ยังเอา สิบสามเจ็ดร้อย ได้อยู่นะครับ ก็เลยตกมาเป็นรุ่นนี้ครับ DeepCool Assassin สี่ เอส นะครับ สี่ เอส เนี่ยมันจะเป็นสอง Tower แต่มันจะเป็นพัดลมใบเดียววางอยู่ตรงกลาง ไม่ใช่ใบเดียว พัดลมตัวเดียววางอยู่ตรงกลาง ดูดเข้าแล้วก็เป่าออกไปพร้อมๆกัน ซึ่ง Assassin โฟร์ เอส ตัวนี้นะครับ มันมีฟังก์ชันฟีเจอร์พิเศษคือ จะมี Dip Switch เล็ก ๆ อยู่ตรงนี้ ดันไปทางซ้ายนะครับ จะให้รอบพัดลมที่ต่ำดันไปทางขวาจะให้รอบพัดลมที่สูง ปรับได้เฉพาะรอบของพัดลมที่อยู่ใน heatsink เท่านั้น พัดลมใบอื่นไม่เกี่ยว ทีนี้ครับ พัดลมในเครื่องนี้นะครับ เราเติมเข้าไปเพราะว่าตัวเคส LIANLI เอ สาม ไม่มีพัดลมมาให้เลยสักตัว เขาเน้นว่าเขาขายเคสราคาถูกแล้ว เลยไม่มีพัดลมแถมมาให้เลย ซึ่งพัดลมที่เติมเข้าไปเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดนะครับ พัดลม สี่ ตัวนะครับ บน สาม หลัง หนึ่ง มันคือรุ่นไหนอ่ะผมเปิดไม่ต้องเปิดดีกว่าอ่ะข้างหลังมองให้เห็น ส้มๆดำๆแบบนี้มีรุ่นเดียวครับ ณวันนี้ที่เราขายกันหลักๆเลย Gamer Storm นะครับ Dark Storm ดี เอส สิบสอง สามพัน รอบ สิบสอง เซน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล ถามว่าไอ้สี่ตัวเนี้ยดูดออกข้างบน สาม ดูดออกข้างหลัง หนึ่ง เนี่ย เราใส่ใส่ให้มันเป็น สามพัน รอบวิ่งสุดตลอดไหม ไม่ใช่ครับ เพราะเราลองแล้ว ถ้าปล่อยมัน สามพัน รอบ แบบ turbo speed วิ่งปุ๊ดตลอด สี่ ตัวเนี่ย หูดับ ก็เลยใช้วิธีการเซต BIOS ครับ หน้า BIOS เซตได้อยู่แล้ว ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่จะให้มันวิ่งกี่เปอร์เซ็นต์ maximum นะครับ ทีมงานเราเซตกันไว้ที่ประมาณสักเกือบเกือบ สองพัน รอบ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของรอบพัดลมที่สามารถวิ่งได้ เพราะฉะนั้นเสียงที่ให้ออกมากับพัดลมรอบประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย มันจะไม่สูงมาก แล้วเสียงมันจะไม่ดังมาก แต่ยังเอาความร้อนในตัวเครื่องออกได้ไวอยู่ ทีนี้มีคนถามแน่นอนครับว่าติดพัดลมดูดออกทั้งหมดเลยเนี่ยบนสามหลังหนึ่งเนี่ยแล้วลมมันเข้ายังไง ด้วยความที่ว่าตัวเคสเนี่ยมันเป็น mesh ทั้งหมดนะครับ mesh ทั้งหมดคือฝาด้านนี้ก็เป็น mesh ฝาข้างหลังนี้ก็เป็น mesh อ่ะเปิดให้ดูเลย ฝาหลังที่เป็นโซนเมนบอร์ดมันก็เป็น mesh เป็นตะแกรงหมด เพราะฉะนั้นช่องเชิงต่างๆ ที่อากาศมันเข้าได้มันเยอะมาก รวมไปถึงพื้นเคสด้วยครับ ข้างล่าง ก็เป็น mesh เป็นตะแกรง เป็นรูมุ้งลวดซึ่ง เห็นไหมครับ มันใหญ่มาก ลมจะเข้าทุกๆช่องทางที่เป็นรู เข้าไปแทนที่อากาศร้อนที่มันถูกพัดลมดูดออกไป พอพัดลมมันดูดเอาความร้อนในเครื่องออกไป อากาศเย็นก็จะเข้าในช่องทางที่มันสามารถมีรูเข้าไปได้ แค่นั้นเลยครับครับนี่คือวิธีการที่เราใช้หลัก thermodynamic assist เอ่อซิโมเนคีโตนะครับ ถัดมา power supply ติดอยู่ด้านนี้ ข้างหน้าเครื่องเลย เป็น DeepCool เหมือนกัน พี เค เจ็ดห้าศูนย์ พี เค เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เป็น แปดสิบ พัทบอล เป็นรุ่นที่ถอดสายไม่ได้ สายจะถูกกองอยู่ตรงนี้ เราก็มัดเก็บไว้แล้วเรียบร้อยนะครับทำให้งานหลังเครื่องเนี่ย มันแทบจะไม่เห็นสายเลย เอาจริงๆแล้วนะเคสรุ่นนี้เนี่ย LIANLI A สาม เนี่ยถ้าแม่งมี cover ตรงเนี้ยเป็นพลาสติกบางๆก็ได้มาปิดวึ้ง ตรงเนี้ยไว้นิดเดียวอ่ะ สวยเลยจบเลย นะครับสวยจริงๆมันจะไม่เห็นกองสายตรงนี้ เพราะเคสตัวนี้มันไม่รู้จะเอากองสายนี้ไปหลบไว้ตรงไหนละ cover ของ power supply ก็ไม่มีเหมือนเคสใหญ่ๆนะเพราะฉะนั้นปล่อยครับให้มันอยู่ตรงนี้แหละปล่อยมันเส้นไหนไม่ใช้ก็มัดรวมเอาไว้ นะครับส่วน ภาพรวมอื่นๆก็ตามนี้เลย ห้าหมื่นเจ็ดพัน มีสเปคอะไรที่ผมยังไม่ได้พูดถึงอีกไหมอ่ะสำหรับเครื่องนี้ ไม่มีแล้วครบถ้วนนะครับลองดูแล้วกันเป็นอีกหนึ่ง guideline แนวทางนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้เคสรุ่นนี้ จะสั่งประกอบหรืออะไรยังไงก็ทักมาคุยได้เลย นะครับข้อจำกัดของเคสตัวนี้ก็มี ถามว่าใส่ power supply ไซส์เล็กได้ไหมใส่ได้ครับ ดีเลยด้วยซ้ำแต่งบคุณต้อง มีขยับขึ้นไปนิดนึงเพราะว่า power size mini หรือ เอส เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมันราคามันจะสูงกว่า power size ปกติพอสมควร ส่วนบอร์ดเคสตัวนี้ใส่ไมโครเป็นหลักอยู่แล้ว นะครับถ้าเกิดจะใส่ชุดน้ำ ต้องขอดูหน้างานอีกทีนึงว่าเป็นชุดน้ำสองสี่ศูนย์ หรือสามหกศูนย์การ์ดจอยาวการ์ดจอสั้นมันสามารถที่จะ adapt ขยับตำแหน่งของ power supply ได้ ในระดับหนึ่งเพื่อที่จะหลบชุดน้ำข้างบนหรือเพื่อที่จะหลบการ์ดจอที่มันยาวกว่าในด้านล่างอะไรอย่างนี้ มัน apply ได้พอสมควรอ่ะโอเคครับสเปคนี้แรงพอตัวนะครับ สิบสามเจ็ดร้อย แรม สามสิบสองกิก bus หกพัน ดี ดี อาร์ ห้า เอส เอส ดี หนึ่ง เทบวกกับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ที่เป็น ProArt ตัวนี้ เบ็ดเสร็จออกมาเปิดเครื่องปุ๊บไม่มีไฟเลยครับยกเว้นแค่ตรงนี้ โลโก้ DeepCool มันจะเป็นไฟออกสีฟ้าๆเขียวๆไฟอ่อนคือรอบพัดลมที่ปรับที่ Heatsink รอบต่ำ ไฟสว่างคือ ปรับรอบพัดลมที่ Heatsink เป็นรอบสูงแค่นี้ครับฝากเอาไว้ด้วยครับอีกหนึ่งแนวทาง guideline นะครับ LIANLI A สาม ในงบ ห้าหมื่นเจ็ดพัน Commix Store รับจบทุกสเปค จะแพงจะถูกขนาดไหนคุยได้หมดนะครับอยากได้อะไรเป็นพิเศษอยากได้ feeling เคสเล็กเคสกลางเคสใหญ่อลังการบึ้มบั้มซาทัมเบ้ ได้หมดทุกแนวครับพหลโยธิน เจ็ดสิบสอง search Commix เลยครับ C O M M I X เจอทุกช่องทางติดต่อเราได้ทุกช่องทางเช่นกันสวัสดีครับ